ไปที่โปรแกรม Unhappy ของผมเลย โปรแกรมที่ผมชอบมากก็คือ Terapeak ครับ นะฮะใครยังไม่มีใช้ไปหามาใช้นะ อาชีพการขายของเรานะครับTerapeak นะใส่คำว่าไทยเข้าไป นะเอาคำว่าไทยพอนะครับ ไทยพอ นะชีวิตเรามีแค่นี้พอนะครับ กด search เลยครับ เรามาเลือก more filter ตรงนี้หน่อยนะครับ เลือกเป็นไทยหน่อยหนึ่ง หาสินค้าในเมืองไทยหน่อยหนึ่งนะครับ เลือกไทย นะกด apply ไปครับ อ้าว เจอแล้วเนี่ยนะครับ คือสินค้าที่กำลังขายได้ทั้งนั้นเลย รู้ได้ไงว่าขายได้ โปรแกรมนี้ดึงเฉพาะสินค้าที่ขายดีมาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คนไทยทำเงินเนี่ย ทำเงินกับสินค้าไทยบน eBay ไปเท่าไหร่แล้วครับ ผมเลือก 30 วันมานะ ทุกคน 30 วัน เอา 1 เดือนที่ผ่านมา สินค้าไทยถูกขายไปนะครับ โปรแกรมนี้ happy มากดีมาก ๆ เลย นะฮะ ขายไปนะครับ total sale นะฮะ 235,193.85 คิดเป็นเงินบาทไทยสิครับ เราลองคิดเป็นเงินบาทไทยเล่น ๆ นะ 2 3 5 1 9 3 นะครับ เอาถ้วนๆพอ ขี้เกียจคิดเยอะ คูณ 30 นะครับ เท่ากับ สินค้าไทยนะครับ ที่ขายเดือนที่แล้วนะครับ ขายไปแล้วนะ 7 ล้านกว่านะครับ 7 ล้านบาทกว่านะฮะ ก็เฉลี่ยไปคนไทยคนนั้นก็ขาย มีในส่วนของผมด้วยนะ ผมก็ขายทุกวันเนี่ยก็เขาก็มารวมกันด้วยนะครับ 7 ล้านบาท มันก็ไม่น้อยนะครับ เนาะมันถือว่าเป็นการทำเงินในช่วงที่แบบว่า ในวิกฤตแบบนี้ นะฮะผมลองเลือก 90 วันนะครับ เนาะแล้วก็เลือกใหม่ทั้งหมดนะ ผมลืมขอโทษทีเซตใหม่ นะ ไปนะครับ 90 วัน เห็นไหมสินค้าเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเลย นะฮะ ก็ คราวนี้ไม่ใช่ 200,000 ละนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ90 วันที่ผ่านมา3 เดือนที่ผ่านมา ขายไป 1,800,000 เหรียญครับ 1,800,000 เหรียญนะ1874451นะครับ คูณ30 บาทนะครับ1เหรียญเท่ากับ30 บาทไทยเนาะ สินค้าไทยถูกขายไปนะครับเป็นเงินบาทไทยนะ56 ล้านบาทนะ90 วันที่ผ่านมา ใครว่าขาย eBay ขายไม่ได้เนี่ย นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คุณอาจจะคิดว่ามันขายไม่ได้ก็จริงๆก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมมีหลักฐานให้ทุกคนดู ว่ามันขายได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรออะไรฮะ นะเราจะรออะไรกับการขายสินค้าไทย แล้วสินค้าทุกตัวนะครับ มียอดขายทั้งนั้นนะฮะเนี่ย นะครับแล้วก็เป็นของที่หาที่ไหน ในเซเว่นใน Lazada นะครับเป็นของในบ้านเรานี่แหละไม่ได้ไปหาไหนไกลเลย โควิดมานะครับเราก็ไปสนับสนุน Shopee ไงไปสนับสนุน Lazada ไง แล้วยิ่งตอนนี้ Lazada Shopee นี่ก็เป็นไงนะครับลดราคากันแบบ เยอะมากเลยก็เป็นโอกาสที่ดีของเราอ่ะเราจะได้ซื้อของถูกไปขายแพงอ่ะ ขายใน eBay ที่แพงขึ้นอ่ะ มันเป็นโอกาสของเราเลยนะ นี่ เราต้องมองเห็นโอกาสแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหไปเห็น ไปรษณีย์ไทยเขาขึ้นค่าขนส่งแล้วโอ้โหความคิด drop ลงเลย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว อย่างนี้ไปรษณีย์ไทยรวยอยู่คนเดียวเลยเราไปไม่ได้แน่จบเลย จบแล้ว ชีวิตนี้จบแล้วนะครับ คิดไปด้านบวกฮะนะครับคิดไปข้างบนคิดไปต่อ นะอย่าคิดถอยหลัง นะครับ โอเคไหม เอาเวลาไปดูข่าวโควิด ให้น้อยลงแล้วเอาเวลาดูข่าวโควิดน่ะ มาหาข้อมูลมาหาศึกษามาทำ Data มาทำอะไรขายดีกว่า นะครับยิ่งดูยิ่งจิตตกนะครับจริง บางคนกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว ยังไม่ได้เป็นโควิดฮะเป็นซึมเศร้าไปก่อน นะ อ่ะนี่คือให้เป็นไอเดียเลย ขายออนไลน์ไม่มีหน้าร้านไม่มีต้นทุนอะไรมาก นะครับแค่ขยันอย่างเดียวขยันไปก๊อปปี้ภาพจาก Shopee และ Lazada มานะครับขยันเข้าไว้แค่นั้นเอง ออนไลน์มีแค่นี้ครับ นะวันไหนขายไม่ได้คุณก็ไม่ต้องไปพะวงว่าเอ้ยสิ้นเดือนจะมี จ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่าเช่าตึกไหม มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องไหมไม่ต้องไปกังวล นะครับ คุณมีหน้าร้านใน eBay เนี่ยจบ โอเควันนี้ให้เป็นความรู้ทุกคนนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะ มีความสุขนะครับปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีนะครับ